สวัสดีครับ พี่แม็กนะครับ วันนี้พี่จะมาสอนการทำ flash จากฝน หรือฝนจาก flash ครับ <laughs> ทำฝนจาก flash นั่นแหละครับ ก่อนอื่นเข้าไปที่ Adobe Flash พี่ใช้เป็น Flash CS6 นะครับ โอเค คือ Flash CS6 CS5 CS4 มันก็ไม่ค่อยต่างกันมากนะครับ แต่ว่ามันเป็นเวอร์ชั่นครับ แต่ว่าการทำงานฟังก์ชันอะไรก็คล้ายๆกันอยู่ คือเราสามารถนำฝนที่เราทำในครั้งนี้ไปใช้ในประกอบ Animation Project ของน้องๆได้เลยนะครับ Action Script พี่เลือกเป็น 2.0 นะครับ คือ 3.0 ก็ได้ครับ แต่พี่ขอเลือกเป็น 2.0 โอเค ไซส์จะเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้ครับ แล้วแต่น้องๆได้เลย ก่อนอื่นเราวาดเม็ดฝนก่อนครับ ใช้ Pen Tool ก็ได้ แต่คราวนี้พี่ขอใช้ Oval Tool ทำเป็นวงรีเล็กๆครับ อันหนึ่งกดตรงนี้ก่อน เพื่อให้เคลื่อนย้ายได้ง่ายๆครับ เม็ดฝนสร้างมา1เม็ด แบบนี้ครับ เปลี่ยนสีตามใจชอบเลย เอาขอบออกครับ ตัวนี้จะเป็นสโตรกครับ จะเป็นเพิ่มเส้นขอบ ขนาดเส้นขอบ ดูครับ พี่เพิ่มเห็นไหมครับ ใหญ่ขึ้นมาเลย อันนี้จะเป็นลักษณะขอบ นี่ครับ เอาขอบออกอยู่ตรงนี้ ติ๊กไป กด ถ้าอยากให้มันใหญ่เราก็กดเพิ่มขนาดหน้าจอเป็น 200 หรือ 400 ปรับให้ตรงครับ เค กด Q ก่อนนะครับ แล้วค่อยหมุนให้มันตรงกัน นะครับ 100% จะเล็กไปก็แบบเป็น 200% โอเค ลากไปบนหน้าจอ เหนือสุดของบนหน้าจอเรา คุมครับ F8 ครั้งแรก ตั้งท้ายเป็นกราฟิกครับ ฝน ชื่อฝนธรรมดา F8 อีกครั้งหนึ่ง 1 ครั้งตอน 1 ชิ้นตอนต่อ 3 ครั้งครับ เป็นฝนร่วงครับ คราวนี้ท้ายกราฟิกเช่นเคยครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปในฝนร่วงครับ ดับเบิลคลิกตัวเม็ดฝนครับ เห็นว่าด้านบนจะอยู่ใน ตอนนี้เราจะอยู่ในฝนร่วง โอเค ต่อไปครับมันขยับครับ พี่จะตั้งแค่ 50 เฟรมพอครับ F6 แล้วก็เลื่อนลงมาครับ ลงมาจนสุด ล่างของหน้าจอเลยครับ ลากลงมา โอเค คลิกขวาครับ ทำเป็น classic tween ครับ เพื่อความไหลลื่นของเม็ดฝน Enter ครับ เห็นไหมครับ จะได้ฝนแล้ว1เม็ด โอเค ไปที่ซีน1ครับ ข้างใน 50 เฟรม ข้างนอกก็ 50 เฟรม เช่นกันครับ แต่เราอยากได้ฝนหลายเม็ด ทำยังไง ปรับให้ใหญ่ๆก่อน Copy ได้เลยครับ ตามใจชอบเลยว่าจะเอาฝนกี่เม็ด Ctrl C Ctrl V ธรรมดาครับ พี่ทำหลายๆเม็ดหน่อยให้น้องเห็น ว่าพอมีฝนเต็มหน้าจอแล้วเนี่ยมันจะสวยเพียงไหน จริงๆ คราวนี้พี่ทำฝนตกแบบแนวตรงนะครับ แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยฝนมันตก พี่ว่าฝนมันตกไม่ตรงนะ ฝนมันตกเฉียงๆ น้องก็ปรับองศาให้มันตึงเฉียงๆก็ได้ คราวนี้พี่ทำให้ดูก่อนว่า ฝนตกไม่เท่ากันเนี่ยมันทำยังไง บางท่านไปหาโค้ดไปใส่สคริปต์ ทำให้มันวุ่นวายครับ ไม่ต้องเลยครับ แค่มีเทคนิคนิดหน่อยก็ ง่ายๆครับ ตอนนี้เราเรียงฝน ให้เต็มก่อน พอฝนเต็มหน้าจอปุ๊บ ปรับเล็กๆหน่อยนะครับ สัก 200% จะได้เห็น เอา 50% ลองดูครับ เห็นไหมครับ แต่ฝนยังตกเท่ากันอยู่ครับ ฝนแน่นอนครับ มันตกไม่เท่ากันแน่นอน เราอยากให้มันตกไม่เท่ากัน นี่ครับ คุมครับ F8 อีกครั้งหนึ่ง ครั้งที่3แล้วนะครับ F8 กลุ่มฝนตกครับ ตั้งชื่อว่ากลุ่มฝนตก ท้ายเป็นกราฟิกเช่นเคย เลื่อนให้มันพอดีกับหน้าจอหน่อย นี่ครับไฮไลท์สำคัญอยู่ตรงนี้ครับ Looping ครับ ด้านขวามืออยู่ตรงหมวด Property ปรับเป็น Start ที่ 1 Looping คือการ กำหนดให้วัตถุเริ่ม Start ที่เฟรมที่เท่าไหร่ครับ แต่คราวนี้นี่เรากำหนดว่า 50 เฟรม เราก็กำหนดได้เลยครับ ตามอัธยาศัยเลย แต่ห้ามเกิน 50 เฟรม อันนี้ สัก 25 <coughs> ปรับไปเรื่อยๆครับ 35 ปรับให้สวยๆครับ ไม่ต้องเท่ากัน เพราะฝนนี่มัน ตกไม่เท่ากันแน่นอน โอเค ช่วงนี้นานนะครับ น้องๆก็ปรับตาม พี่ก็ได้นะครับ หรือว่า จะ เปลี่ยนตัวเลขเองก็ได้ ต้องคำนวณดีๆครับ ถ้าฝนเลขใกล้ๆกันก็ไปขี่กันอีก น่ะ อย่างนี้ขี่กันแล้วครับ 2 อันติดกัน เทคนิคนี้นี่ใช้ได้หลายอย่างครับ ต้องไปปรับเปลี่ยนปรับ พลิกแพลงดูครับในแอนิเมชันงานของน้องๆ ใกล้จะเสร็จแล้ว อันสุดท้ายแล้วครับ โอเค 50 เฟรมครับ เท่ากัน F5 เห็นไหมครับ เริ่มกระจายเต็มจอแล้ว กดที่ซีน 1 ปรับให้มันพอดีกับหน้าจอหน่อย เลื่อนลงมา โอเค ลอง Ctrl Enter ดูครับ นี่ครับ ผล สวยไหมล่ะ คราวนี้นี่ท่านน้องๆบอกว่าเฮ้ยฝนมันตก เม็ดมันต้องหนากว่านี้ มันต้องถี่กว่านี้ ง่ายๆนิดเดียวครับ เดี๋ยวดูพี่ทำครับ คุมหมดเลยครับ Ctrl C ครับ Ctrl V จะได้ฝนอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งเคลื่อนไหวเหมือนกับกลุ่มแรก แต่ต้องปรับให้มันหันด้านตรงกันข้ามกัน ไปที่ Modify ครับ Transform แล้วก็ Flip Horizontal โอเค ได้ เห็นไหมครับ มันจะหันด้านต่างกัน แต่ต้องเลี้ยงให้ดีๆครับ ไม่งั้นเม็ดฝนมันจะขี่กัน นี่จะเห็นว่ามีบางเม็ดขี่กันอยู่ ปรับให้ดีๆครับ นี่ดีขึ้นมาหน่อย จะเห็นตามที่พี่ชี้ลูกศรครับ จะมีบางเม็ดขี่กันอยู่ ก็ประมาณนี้ครับ ไม่ยากครับ เอาไปประกอบกับโปรเจกต์แอนิเมชันที่จะต้องส่งอาจารย์ได้เลย โอเคครับ เดี๋ยวพี่ก็ขอให้น้องๆโชคดีในการทำงานนะครับผม ขอบคุณครับ